เจอแมตช์แมนซิตี้สัปดาห์นี้แล้วครับ ทีมของเราเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหก โดยชัยชนะสวยๆ สี่ ต่อ ศูนย์ เหนือ Wolves เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เรียกว่ามันสะใจ ดูตามรายงานแบบขิงมันสไตล์สนามจริงคืนนี้เลย สรุปเกมมันชนิดเสมือนไปยืนดูในสนาม บรรยากาศ สนามโมลิเน็กซ์ร้อนแรงตั้งแต่นาทีแรก แฟนบอลและทีมต่างร่วมแสดงความอาลัยต่อดิโอโกโจตาและอันเดรซินวา แชมเปี้ยนที่จากไป มีแถลงการณ์และเพลง Fields of Gold เล่นขณะไกด์จิตใจแฟน จนสร้างความหาวสุดๆ ก่อนเกมจะเริ่ม ลูกแรกประมาณนาทีที่ สามสิบสี่ เออร์ลิงฮาแลนด์มาวาดลวดลายก่อนเลยสองประตูแรกของฤดูกาลบอกเลยว่า อัศวินรูปงามยังยิงไม่ยั้ง แค่ สาม นาทีต่อมาทิจานี่เรนเดอร์ส โชว์มือใหม่ไม่ธรรมดาไหลแอสซิสต์ให้ออสการ์บ๊อบก่อนมาจบที่เรนเดอร์สยิงเอง เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ ประตูที่ สาม ประมาณนาทีที่ หกสิบเอ็ด ฮาแลนด์เติมตาข่ายอีกครั้ง ให้ทีมฉีกไปไกลแบบมั่นใจสุดๆ ชนิดไม่ปล่อยให้ Wolves ได้ตั้งตัวเลย ประตูปิดท้ายประมาณนาทีที่ แปดสิบเอ็ด เข้าสู่ตัวโชว์ใหม่อีกคน รายานเชอร์คี ลงมาแทนฮาแลนด์ แล้วซัดตุง ลูกสวย เรียกว่าแซบสายฟ้าให้แฟนทีมอย่างพลุแตก สนามเดือด รวบรวมครบทุกรส รายการ รายละเอียด ผลการแข่งขันแมนซิตี้ชนะ สี่ ต่อ ศูนย์ เหนือ Wolves ผู้ยิงประตูฮาแลนด์ สอง ลูก เรนเดอร์ส หนึ่ง ลูก เชอร์คี หนึ่ง ลูก จุดเด่นนักเตะใหม่ เรนเดอร์สและเชอร์คีทำประตูทันทีในเกมเปิดตัว ขณะที่เจมส์แทรฟฟอร์ดก็เฝ้าเสาเยี่ยม แอคชั่นในสนาม บุกกดดันตั้งแต่ต้นเกม เพรสซิ่งสูง จังหวะแม่น ยิงคม เกมจบแบบซิตี้เด็ดดวงจริง ซิกเนเจอร์ บูแหลก แฟนเชียร์สุดเสียง โชว์ยิงสไตล์ขิงขิงๆ เหมือนอยู่ข้างสนาม เค้าโครงรายงานสปอร์ตมันๆ ให้เหมือนอยู่ในสนาม .com เมื่อเสียงกลองและเพลง Fields of Gold จางลง เหลือเพียงเสียงคำรามจากแฟนบอล และความตึงตาของอารมณ์ นาทีที่ สามสิบสี่ ฮาแลนด์ออกสตาร์ทบรรเลง ด้วยลูกขึ้นนำประตูแรกในซีซั่น เรียกได้ว่าเปิดฉากแบบไม่ยั้ง .com ไม่นานมานี้เรนเดอร์สมือใหม่ วางบอลสวยให้บ๊อบ ก่อนมาตามซัดเสียบมุม เฮโลแสกหน้า Wolves ราวกับบอกว่า ผมเกิดมาเพื่อฉากนี้ .com ครึ่งหลังเปิดมาก็ยิ่งร้อนแรง ฮาแลนด์โหดมากบวกประตูที่ สอง แบบไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งตัว จากนั้นเชอร์คีซัดลูกปิดท้ายอย่างเร้าใจ เรียกเสียงอืออึงในสนามดังกระหึ่ม .com เกมนี้เป็นการเปลี่ยนผ่านเต็มรูปแบบ เมื่อฝีเท้าหน้าใหม่เข้ามาปลดปล่อยสกิล งานจบ สี่ ต่อ ศูนย์ บัลลังก์หนักแน่น เรือใบทะยานสู่ฤดูกาลใหม่อย่างภาคภูมิใจ สัปดาห์นี้แมนซิตี้แข่งอีกหรือยัง แมตช์ต่อไปของแมนซิตี้คือพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ตามเวลาสากล ซึ่งคือกลางดึกคืนเสาร์อาทิตย์ บ้านเราประมาณตีสี่ครึ่ง